แทางยาวเอาอะเจอตัวแรงครับเว็บตัวแรงสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง pt channel กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาเพื่อนเรากันนะครับ เ,เราจะเดินทางไปเสาชิงช้ากันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาเพื่อนกันก่อนนะครับแล้วคิดว่ากันยาวไปเลยนะครับ But it's late now. You and now how could yeah. all day and all night stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right Staying awake till the sunrise we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run we up. hook up in my car for your job อ๋อมันจอดได้เดี๋ว่ะตรงเนี้ย A few moments later วัดวันนี้จะไปเสิรชิงช้ากับ GPX g r 2 0 0อีกแล้วนะครับคันข้างหน้าเรานะครับจะตามทันไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อต่าคันนี้เพิ่งเปลี่ยนท่อมาเมื่อกี้เลยนะครับเราเป็นคนไปเปลี่ยนให้โอ้โสัตว์เรเจียสัตว์แล้วเก็บไ,ไม่ประมาณเก้าสิบแล้วครับตามเจียรไป ไฟเหลืองเกือบแดงเอาฝาไปแดงเิ่มไอ้ไม่ทันไฟแดงตอนแรกกูนึกว่ามึงจะไปเลยนะเว้ยกูกูสายปิดตามมึงอะอเ,เอมื่อกี้กูกูสายปิดตามมึงอะเก้าสะมึงไปขี่อะไรวะ แล้วเจียจลองอัดนะครับเปลี่ยนท่อใหม่เว็บตามไม่ทันเลยนะครับตมื่ก่อนี้าทางยาว,วาอัดตัวอัดตัวเจอตัวแรงครับเว็บตัวแรง ตอนนี้ปิดตามจีอาไม่ทันแล้วนะครับ ร่งมากนะวิวว่าต้องแบบไม่จับหรอกเอฟิวโมเมนต์สเลเตอร์เกียรไปแล้วนะครับโดนรถอันนี้ฝังหน้าไปตามไม่ทันเลยนะครับอ่าเกียร์อย่า,ยางน้า ตามตูดจีอานะครับเสียงก็ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่นะครับประมาณนี้คิดว่าจะน่าจะไม่จับนะครับเดี๋ยวเราเรางก็ใกล้จะถึงเสาชิงช้าแล้วนะครับประมาณสองแยกเดี๋ยวเราก็น่าจะถึงเสาชิงช้ากันแล้วนะครับ เปิดเวสุดท้ายจะทันไหมครับโอโ้โหจีอาบิตไม่รอเพื่อนเลยนะครับ เตี้อีกเดียวเองเราก็มาถึงเสาชิงชากันแล้วนะครับ <c ười> เดี๋ยวเราหาที่จอ, <Jasmine> อดกันก่อนนะครับก็รถมาค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมเลยนะครับตอนนี้ <c ười> เดี๋ยวเราขอตัวหาข้าวกินก่อนนะครับ A อ e w moments later ตอรตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปนั่งที่สองชิงช้ากันต่อเหมือนเดิมนะครับนี่ก็ยังอยู่กับเกียร์สองร้อยเหมือนเดิมนะครับกาหมวของเขาที่อยู่นักก้าของเราโอ้ยอี้หลุมหาเขากำสนใจท่อใบใหม่ที่เพิ่งเปลี่ยนเขาอยู่นะครับ <c oughs> ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาสามทุ่มนิดๆแล้วนะครับ ที่นั่งเราพ่อไม่เข้าแล้วอ่ะเดี๋ยวสภากตำรวจก็มามั้งนี่ก็อยู่กับร้อยยี่ม่ายกับจีพีเอ็กสองร้อยอยู่กับเพื่อนพากูไปทรมานเปลี่ยนท่อนะครับขายต่อนะครับขายเท่าไหร่ครับขายเท่าไหร่ครับถ้า ชาแนลเพื่อน40,000ติ๊กเกอร์นี่แถมเลยนะครับสติ๊กเกอร์จริงได้มาอย่างไรครับเล่อนให้วันโอขักรครับอ๋อมันมันจะเป็นเครื่องเตือนใจเอาไว้ว่าแบบเราโอขัดไปไปไปพอแล้วแวสัตว์ละแล้ว <c oughs> เจ้าเราก็นั่งเล่นกันสักพักหนึ่งนะครับเจ้าเราจะเก็บบรรยากาศรอบๆให้ว่าตำรวจก็ให้กลับบ้านแล้วนะครับ เดีเราก็จะกลับเรียบกับกียร์ <c oughs> ได้เบลไหม CBR ตำรวจนะครับ <c oughs> <c oughs> นี่ก็สซตเก้าร้อยนะครับจบเจ้าของสซตเก้าร้อยนะครับเออเพจเพจพี่เขาชื่อจันไรบรรยายภาพนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ <c oughs> Let's go <S ไป,ปรุ่นไปกลับบ้านกัน ขอบคุณนะครับจัง <c oughs> ชาทางเดิมมั้ยหรือยังไง <c oughs> ไปเลยนัาเลย She's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic, all natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah they say that she's a latch. Yeah those whispers all around say she has a reputation.